ช่วงของต้นเดือนเมษายนก็จะมีบรรยากาศการเกณฑ์ทหารเนาะแบบนี้ทุกๆปีเลยนะครับลุ้นจับใบดำใบแดงบางคนตั้งใจไปสมัครก็ได้เป็นทหารเกณฑ์บางคนก็ภาวนาอยู่ในใจขอใบดำก็แล้วกันยังไม่พร้อม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีลูกมีเมียต้องดูแลอะไรก็ว่ากันไปแต่บางคนเขาก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม ก็ทุกรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมบางคนเขาบอกไปบน
ค่ะ
ไปขอแม่นาคก็มีนะขอย่านาคนะ
บนวิ่ง เออใช่ ค่ะ
บนวิ่ง
บนวิ่งจากที่ที่ไปเกณฑ์ทหารกลับบ้านเลยโอ้โฮค่ะ
อะไรแบบนี้ก็มีนะฮะ มีหนุ่มคนหนึ่ง
ค่ะ
อุ้มพระพุทธรูปไปด้วย
ค่ะ
แล้วเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยและประเด็นก็คือว่าไม่รู้อธิษฐานอีท่าไหน
อืม อืม
อุ้มพระไปตอนที่ไปล้วงจับใบดำใบแดงคือก่อนที่เขาจะจับเนี่ยนะฮะ
อา
ทางเจ้าหน้าที่พี่ๆทหารเขาก็บอกว่าตอนนี้เหลือใบแดงแค่ใบเดียวแต่ผลปรากฏว่า จับได้ใบแดงมีใบแดงใบเดียวใบสุดท้าย
อืม ก็ยังอุตส่าห์จับได้
ก็ยังจับได้